ครับวันนี้ชมรูปหล่อปั๊มนะครับ รุ่นรวยไม่สิ้นสุดหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อ อายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับซูมให้ดูแล้วนะครับนี่ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ แล้วก็จะมีโค้ดอยู่ใต้ฐานนี่ครับรูปเป็นรูปขาวหน่อนะครับ ผมจะดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เลี่ยมแล้ว นะครับประมาณนี้ครับ ใครชอบก็มีองค์ครับ ด้านหลังครับ ด้านหน้า ใครชอบฝากติดตามด้วยนะครับ ไปดูโค้ดอีกทีนะครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ